Yes หงแดงของพวกเรากลับมาแล้วค่ะทุกคน ลิเวอร์พูลนะคะก็บุกไปเอาชนะฟูแล่มได้ 3-1 เก็บ 3 แต้มเป็นจ่าฝูงร่วมกับอาร์เซนอลได้สำเร็จ เกมนี้มันสำคัญมาก ๆ ที่แตกต่างจากเกมก่อน ๆ เลยนะคะ ก็คือความกระหายในชัยชนะ รู้สึกว่าวันนี้เต็มที่ทุกคนนี่แบบใจมันได้มากเลยอะ
ขอขอบคุณ New Suzuki XL7 Hybrid Empower Your Journey ลุยไปอีกขั้นกับขุมกำลังไฮบริดพร้อมทุกเส้นทางกับ Multi Dynamic Crossover ที่ยกระดับความคุ้มค่าและท้าทาย ด้วยราคาเริ่มต้นเพียง 779,000 บาท พร้อมให้ขับฟรีอีก 90 วัน
ก่อนเกมคล็อปก็ได้จัดทัพนะคะ rotation นักเตะหลายตำแหน่งเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของซาร่า แม็กอลิสเตอร์ นูนเยส เคอร์ติสโจน โกนาเต้ ล้วนมีชื่อเป็นสำรองกันนะคะ โดยใช้อลิซงเบเกอร์เฝ้าเสานะคะ แบ็กซ้ายโรเบอร์สัน แบ็กขวาเทนอาโน คู่เซนเตอร์เป็นฟานไดจับคู่กับควอนซาสามแดนกลางเป็นกราเวนแบก เอนโด เอเลียตนะคะสามแดนหน้ากักโป โชตา ดิอาร์ตค่ะ โดยเปิดเกมมานะคะ ฟูแล่มก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากๆ ปิดการเข้าทำของลิเวอร์พูลได้นะคะลิเวอร์พูลแบบขึ้นไปสร้างสรรค์เกมไม่ค่อยได้ลิเวอร์พูลสร้างโอกาสได้น้อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยิงตรงกรอบแทบจะไม่มีเลยนะจนมาถึงในนาทีที่ 32 ค่ะลิเวอร์พูลได้ฟรีคิก และก็เป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะคะ ที่ปั่นฟรีคิกเสียบมุมเข้าไปทำให้ลิเวอร์พูลนำ 1-0 เฮ้ย คือแบบ ขยี้ตาหลายรอบมาก ฟรีคิกที่เราแบบโหยหาจากเทรนต์มาโดยตลอด วันนี้เราได้เห็นแล้วทุกคนมันกลับมาแล้ว โคตรสวยอะ่ะ และลูกนี้ก็ทำให้อีเทนเนี่ยรู้สึกว่าแบบ มั่นใจมากขึ้นเลยนะคะ วันนี้ก็ทำได้ดีมากๆ จนมาถึงช่วงท้ายครึ่งแรกจะจบอยู่แล้ว พลาดอีกแล้วจ้า ลิเวอร์พูลก็โดนตีเสมอนะคะ ในนาทีที่ 45+2 เป็นช่วงทดเวลานะ จากคาสตันนะคะ ก็ยิงประตูตีเสมอให้ฟูแล่มได้ 1-1 เกือบจะหลับแล้วทุกคน จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้นะคะ ฟูแล่มเสมอลิเวอร์พูล 1-1 ครึ่งแรกเนี่ยเห็นสถิตินะคะ โอกาสยิงเนี่ยพอกันเลย แต่ทางด้านของฟูแล่มเนี่ยยิงเข้ากรอบมากกว่าลิเวอร์พูลอีก แล้วก็เปิดครึ่งหลังมานะคะ เป็นลิเวอร์พูลค่ะที่มาดีกว่านะ ตอนแรกคิดว่าแบบจะเสียศูนย์แล้ว แต่ไม่ใช่ค่ะ เรากลับมาตั้งหลักได้อะทุกคน ฟูแล่มเนี่ยแทบจะขึ้นเกมไม่ได้เลยนะคะ ไม่มีโอกาสเลย กลายเป็นลิเวอร์พูลเราค่ะที่ครองบอลแล้วก็มีโอกาสเข้าทำได้มากกว่า และแล้วคนที่ไม่คิดว่าจะทำประตูได้ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะโดนด่าเยอะมากในช่วงครึ่งแรกนะคะ กลายเป็นว่านาทีที่ 53 ค่ะ จังหวะฟูแล่มเนี่ยจ่ายบอลเสียนะคะ เอเลียสดักบอลมาได้แล้วก็ไหลให้กับกราเฟนแบกบรรจงยิงนอกกรอบแบบบอลเสียบเข้าเสาไปมันสวยมากเลยอะลูกเนี่ยคือแบบ <gasps> คารวะ ไม่คิดว่าแกจะยิงลูกแบบนี้ได้กราเวนแบกนะคะ ทำให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำฟูแล่มเป็น2-1นะคะ หลังจากได้ลูก 2-1 มานี่แบบโอ้โหทุกคนแบบใจมันได้ใจมันมาฉันอยากจะชนะจะเอาอีกเลยอย่างเงี้ย ซึ่งเกมก่อนหน้านี้เราจะไม่เห็นปฏิกิริยาอะไรแบบนี้จากนักเตะเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะที่เรากลับมามีแรงกระหายกันอีกครั้งนะคะทุกคนและก็มาถึงในนาทีที่ 72 ที่ทุกคนรอยคอรอคอยนะคะ เป็นประตูจากดิโอโกโชตา เป็นจังหวะที่กักโปนะคะแทงบอลให้กับโชตายิงเข้าประตูไปคมอีกแล้วนะคะ ก็มีการเช็ค VAR ล้ำหน้ากันสักพักหนึ่ง แล้วก็กลายเป็นว่าเป็นประตูนะคะลิเวอร์พูลขึ้นนำฟูแล่ม3-1จากลูกของดิโอโกโชตา หลังจากยิงได้เนี่ยโชต้าก็ถูกเปลี่ยนตัวออกเลยนะคะใช้นูนเยสลงมาแทนนะแล้วก็เปลี่ยนกาเวนแบกค่ะใส่แม็กก้ามาแทนเปลี่ยนดีอาร์ใส่โมซาร่าหลังจากนั้นนะคะก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมค่ะจบกันด้วยสกอร์นี้แหละลิเวอร์พูลบุกชนะฟูแล่ม3-1นะคะทำให้ตอนนี้ลิเวอร์พูลค่ะแข่ง33นัดขยับขึ้นมาเป็นอันดับ2ของตารางคะแนนนะคะมี74แต้มเท่ากับจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลเลยแต่ว่าลูกประตูได้เสียเป็นรองนะคะเรียกได้ว่าเป็นจ่าฝูงร่วมดีกว่านะเราก็ลูกพญานาหมื่นนะคะแค่ลูกประตูได้เสียเรียกเป็นจ่าฝูงร่วมดีกว่า <laughs> เอาเป็นว่าเกมนี้ดูบอลแล้ว happy มากๆเลยค่ะทุกคนหงแดงเรามันกลับมาแล้วค่ะไม่ใช่ว่าแบบ เล่นกันเหมือนรออะไรสักอย่าง เกมก่อนหน้านี้ก็คือแบบท้อใจมากแกเล่นอะไรกันแต่พอมาเกมนี้นะคะบุกมาเอาชนะที่คาเวนคอตเทจได้3-1ถือว่าเป็นชัยชนะที่มันแบบดึงความมั่นใจกลับมาได้เยอะมากๆเลยนะคะเพราะว่า3นัดหลังที่เรามาเยือนในคาเวนคอตเทจแห่งนี้นะคะก็ทำได้แค่เสมอค่ะยังไม่สามารถบุกมาเอาชนะเขาได้และเกมนี้เราก็ทำได้เก็บ3แต้มกลับบ้านเราได้สำเร็จนะคะทุกคนเอาเป็นว่าอีก5นัดข้างหน้าก็ต้องสู้กันต่อไปลุยกันต่อไปด้วยใจที่มีเนี่ยแหละค่ะเกมนี้คือได้ใจมาก ใจมันมาละ เราต้องประคองกันต่อไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะชนะในทุกๆนัดไม่ต้องสนทีมไหนแล้วจ้ะ เอาตัวเองก่อนตอนนี้นะคะ